เป็นสิว ผิวหน้ามัน ทายาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักที หรือยุบไปสักพักหนึ่งก็ขึ้นมาใหม่ ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้างคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสิวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุหลายปัจจัยค่ะ อย่างเช่นฮอร์โมนที่ผิดปกติ การที่ต่อมไขมันบริเวณใบหน้าสร้างความมันออกมามากเกินจนทำให้เกิดการอุดตัน หรือแม้กระทั่งการเจริญเติบโตของเชื้อสิวที่ชื่อว่า C. acne หรือ P. acne ค่ะ วันนี้เภสัชก็เลยมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยลดแล้วก็แก้ไขปัญหาสิวมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวซิงค์ของวิตามินพลัสตัวนี้ค่ะ ประโยชน์และข้อดีของซิงค์ก็คือ เขาจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิว ช่วยลดการอักเสบของสิวและผิว ช่วยลดการทำงานของต่อมไขมันบนบริเวณใบหน้านะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้กลับมาทำงานได้ตามปกติด้วยนะคะ
เจ้าตัวซิงค์ของแบรนด์วิตามินพลัสหนึ่งแคปซูลเขาจะให้ซิงค์ทั้งหมด สิบห้า มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณสูงสุดที่อย.กำหนดให้รับประทานต่อวันเลยนะคะ ตัวนี้จะแนะนำให้ทานต่อเนื่องเป็นประจำวันละ หนึ่ง แคปซูลค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือว่าจะกดใน TikTok Shop ก็ได้นะคะ กัดปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ หรือถ้าใครมีข้อสอบถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมให้ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกัดมาไล่ตอบนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ